สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WayTnews ที่ยืนหยัดในการนำเสนอความจริงในภาพเดียวกับชาวโลก เพื่อให้พี่น้องชาวไทยได้ตื่นรู้มิใช่เพียงการรับข้อมูลข่าวสารที่แปลผ่านการบิดเบือน จากสำนักข่าวต่างประเทศในตะวันตก วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ไบเดนคอตกและทบทวนรวมถึงสารภาพว่ายุทโธปกรณ์ของสหรัฐที่ส่งไปนั้น คือสิ่งที่ดับชีพล้างเผ่าพันธุ์ผู้บริสุทธิ์ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ
สนับสนุนการนำเสนอความจริงโดย โปรไวต้า
อุดมไปด้วยวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก โปรไบโอติก แลคโตบาซิลลัส พาราคาเซอิ
เป็นครั้งแรกที่โจไบเดนยอมรับว่าวัตถุเพื่อการโจมตีของสหรัฐนั้นนำไปสู่การดับชีพหมู่ผู้บริสุทธิ์ในกาซาแพตตี้คัลเฮนรายงานจากกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐได้กล่าวว่าเป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่เรารู้ว่าฝ่ายบริหารของไบเดนนั้นพยายามดันเอลให้ลดจำนวนการถูกดับชีพและพยายามขอความช่วยเหลือในกาซามากขึ้นแต่พวกเขาไม่เคยยอมรับมันในที่สาธารณะแต่เมื่อเร็วๆนี้เราเห็นประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกมาและพูดว่าถ้าพวกเขาคือเอลรุกรานราฟาครั้งใหญ่ก็จะไม่มียุทโธปกรณ์ใดและบางทีอาจจะไม่มีเทคโนโลยีใดเลยเราทราบจากการบรรยายสรุปของกระทรวงกลาโหมในวันนี้ว่ามีการขนส่งวัตถุโจมตีทางทหารซึ่งสิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดความหายนะมาแล้วอย่างมากมายดังนั้นไบเดนจึงส่งข้อความถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและในเวลาเดียวกันเราได้ยินดีกับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐที่พูดเป็นครั้งแรกว่าวัตถุโจมตีทางทหารของสหรัฐเองนี่แหละที่ดับลมหายใจของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ในกาซาเป็นครั้งแรกซึ่งคำกล่าวนี้ก็ยังเป็นที่คลางแคลงใจของคนทั่วโลกอยู่ว่าเป็นผลข้างเคียงจากภาวะชราและอัลไซเมอร์หรือว่าจะเป็นจากจิตสำนึกที่เกิดขึ้นมาจริงๆนอกจากนั้นวิกฤตมนุษยธรรมเชิงลึกถือว่าเลวร้ายลงอีกหลังจากที่มีการเข้ายึดเส้นทางที่เข้าสู่ราฟาโดยสำนักงานข่าวสารของรัฐบาลกาซาได้มีการย้ำเตือนเกี่ยวกับการรุกรานของเอลต่อราฟาตะวันออกและมีการปิดจุดผ่านแดนราฟาซึ่งที่นั่นเป็นเพียงช่องทางเดียวในการลำเลียงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพื่อส่งไปถึงพลเมืองซึ่งอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตด้านอาหารและเวชภัณฑ์เช่นเดียวกับจุดผ่านแดนคาแรมอาบูซาแลมหรือคาแรมชาลอมโดยเตือนถึงหายนะด้านมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงที่กำลังเกิดขึ้นในเมืองกาซาทางตอนใต้ที่เอลได้ยัดเยียดซึ่งชาวปาเลสผู้พลัดถิ่นและผู้หิวโหยนั้นขณะนี้มีจำนวนมากกว่าหนึ่งล้านสี่แสนคนซึ่งอยู่ในสถานการณ์ที่หลังชนฝาการปฏิบัติการของเอลในการระงับความช่วยเหลือและสิ่งของด้านมนุษยธรรมไม่ให้เข้ามาในกาซานั้นซึ่งได้ปฏิบัติการในขณะที่มีทั้งผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บหลายหมื่นคนซึ่งมีความจำเป็นที่ต้องเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่เพื่อรับการรักษาซึ่งการกระทำเช่นนี้มีแต่จะทำให้สถานการณ์นั้นย่ำแย่ลงเท่านั้นเองและในช่วงเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงผ่านมากองกำลังเอลได้มีการสั่งห้ามไม่ให้รถบรรทุกความช่วยเหลือมากกว่า สี่ร้อย คันนั้นเข้าสู่ราฟาผู้คนกำลังจะไม่มีทั้งน้ำและอาหารภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้าทั่วเขตแดนทางตอนใต้ของกาซาซึ่งเป็นจุดสุดท้ายจริงๆของพลเมืองผู้บริสุทธิ์โดยมีการเตือนว่าในไม่ช้าความอดอยากจะเข้าปกคลุมทางตอนใต้ หลังจากที่ความอดอยากได้ปกคลุมไปทั่วพื้นที่ทางตอนเหนือของดินแดนแล้ว ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารติดตามสถานการณ์ที่น่าห่วงใยนี้ได้ที่ WayTNews กดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ หรือจะดาวน์โหลดเก็บไว้เพื่อแชร์ต่อในแพลตฟอร์มอื่นๆก็ทำได้ เพราะเราเชื่อว่าความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WayTNews ครับ
โปรไวต้าขอยืนเคียงข้างและสนับสนุนคนที่พูดความจริงเพื่อคนไทยทุกคน โปรไวต้าดื่มทุกวันดีทุกวัน